สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่อง Super B TV เช่นเคยเลย ถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะฮะคุณผู้ชมผมจะมาสอน ให้คุณผู้ชมตั้งค่านะครับ มันจะมีเสียงเหล่านี้อยู่นะ
Finish her! So fierce. Woo! Hot damn! Get lost! Bloodbath! It's showtime!
มันมีเสียงที่มากกว่านี้อีกนะครับคุณผู้ชม ซึ่งแต่ละตัวละครก็พวกเนโรพวกดันเต้อะไรเงี้ยก็จะมีเสียงคำพูดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ลองไปหาดูกันดูนะ และการตั้งค่าก็จะอยู่ที่หน้า main menu นะครับ ไปทำกันเลย พอคุณผู้ชมอยู่หน้า main menu แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมานะที่คำว่าแกลเลอรี่นะครับ เข้าไปเลย ก็เลื่อนลงมาอันล่างสุดนะครับ Jukebox เนี่ยครับ เข้าไปเลย แล้วก็กด R1 นะครับ นี่อันนี้ แล้วก็กด A เข้าไป นี่ก็ตั้งค่านะครับว่าจะให้ขึ้นที่ใครบ้างนะครับ เสียงอันนั้นใช้กับใครบ้าง ซึ่งผมเอาหมดทุกคนเลยนะ แล้วก็ confirm ซะนะครับ แค่นี้ก็เป็นการตั้งค่าเสียงพวกนั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่ะไหนๆคุณผู้ชมก็อุตส่าห์กดเข้ามาดูคลิปแล้วนะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ไปดูผม Vergil ปะทะ Vergil หน่อยดีกว่าใน Bloody Palace นะครับ ไปดูกันไปตอนนี้ก็อยู่ในหน้า Bloody Palace นะโอเค ถือว่าเป็นการทดสอบเสียงพวกนั้นด้วยนะครับ ก็จะให้คุณผู้ชมได้ยินกัน มา Vergil มาเลย Vergil ปะทะ Vergil ไม่นะ <laughs> มานี่ ได้ยินกันไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องปิดเสียงก่อนว่ะ option เอาเสียงออก เสียงดนตรีMusic volume ไม่ปิดซะ effect โอเค เอาไว้ก่อน ใน แรงแรง โดนไหมโดนไหม
You're finished.
ไม่ ต้อง รอฟัง นั่นไง you have some fun อู้ hot damn เห็นไหม ได้ยินไหมคุณผู้ชม ของดีของดี มา ทีนี้ผมก็จะมาตั้งใจเล่นละ เมื่อกี้ถือว่าทดลองให้ฟังละ มันจะไปสุดแค่แรง 3S นะครับ ไม่นะ <laughs> เราสถานมันได้เว้ย เอา Vergil เอา เอาไป ขึ้น โอ้
Let's have some fun.
เอา มา อันนี้แฮกมันไม่ได้ เฮ้ย อย่าสับเยอะ เย้ยหลบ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  หลบ ไม่ไหนไหน หลบได้ โอ้ยเชี่ย <laughs> นึกว่าหลบพ้น โอ้ ไปซะละ มา ไม่แน่หลบได้เว้ยสี่ตลบสามตลบ มาจัสมินครับ มากูหลบได้หมด มาสับมาสับมา <laughs> สับมา มากวนตีน มากวนตีนพี่ Vergil อ๋อไปไหนแล้ว ไม่อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ บึ้มไม่นะ จัสมินครับ มี mod ด้วยใช่ไหมผมลง mod ไว้ ไม่โดน ไม่ หลบได้ หลบได้เจ๋งไหมล่ะพี่ Vergil สับลงนอนไปซะปาดทิ้ง Judgment Cut ต่อ ทิปไม่นะ ไม่นะ เอ้ย โดนฝีมือตกผมไม่ได้เล่นนานจัด <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กลับมาห้องครับ ไม่ เอ้ย มา อะไรมาตีอะไรเนี่ย ปึ้มนี่แน่เรียบร้อย 3S <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆผมจะมาสอนทำและบอกต่อนะครับผมจะไม่กักนะเราเป็นคนไทยด้วยกันครับเรามีสิทธิ์เล่นนะกักไว้ทำเพื่อโอเคนะครับ <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะคนละ1ไลค์ก็พอ <laughs> โอเคกด2ไลค์ไม่ได้ไงโอเคบ๊ายบายครับ